สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> วันนี้สิพามาเบิ่งหมาอ้วนสิพามาเบิ่งความน่ารักของลูกคุณพี่ลูกตาลนอนในเชิงที่นอนนะอ้วนไปไหนมานี่จะไปหาอะไรกินเอ้อเบิ่งมีตังมากัดเสือแม่มันเห็นเสือแม่มันเห็นเสือแม่ฝุ่งฟิ่งเนี่ยมีตัง <laughs> เดี๋ยวเสือเสืองามบ่พี่น้องเสือใหม่ <laughs> เบิ่งมีตังเห็นบ่ได้เลยเด้เสือตัวนี้มีตังเห็นบ่ได้เสือตัวนี้เบิ่งพี่ลูกตาลนอนเนี่ยพี่ลูกตาลนอนมองอยู่นะพี่ลูกตาลนอนแนมอยู่พุ่นนะพุ่นนะมีตังมึงที่ล่ะสงสัยข้างในเสือพุ่นนะพุ่นนะอะไรล่ะลูกหึอ้วนอ้วนหาอะไรอ้วนเห็นอะไรอ้วนเห็นอะไรอ้วนเห็นอะไรเสื้อนี้เสื้อนี้ยังไงมีตังเห็นเห็นแล้วโอ้โหมีตังตื่นเต้นมากกับเสื้อตัวเนี้ยเออมีตังสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยเร็วๆสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยหมูอ้วนเร็วๆเร็วๆมีตังสวัสดีค่ะหมาอ้วนสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วๆเร็วๆสวัสดีค่ะหมาอ้วนสวัสดีค่ะหุ่นพี่ลูกตาลนอนนี่ทั้งที่นอนอยู่พี่น้องพี่ลูกตาลว่าสนใจดอกมีแต่หมาอ้วนๆตัวนี้แหล้วมันอยู่ซื่อๆบ่เป็นเนี่ยความน่ารักพี่น้องความน่ารักของลูกๆความน่ารักของลูกๆค่ะ <laughs> โอ้ยนะมันจะเห็นเสือตัวนี้บ่ได้เห็นเสือนี่บ่ได้มีตังอ่ะเอาเจ้าล่ะอาการพี่ลูกตาลนอนบ่สนใจพุ่นนะมากัดขนฟุ้งฟิ้งแม่เหรอฮะฮะอ้วนมันมากัดขนฟุ้งฟิ้งแม่เหรอมากัดขนฟุ้งฟิ้งโอ้โหเห็นอะไรงั้นเห็นอะไรเห็นอะไรนะนะเห็นอะไรเห็นขนฟุ้งฟิ้งนี่เหรอฮะเห็นขนนกนี่เหรอเสื้อสวยเหรอมีตังเห็นเสื้อสวยเหรอลูก <laughs> เบิ่งพี่น้อง <laughs> อันน่ะโอ้งุ่มอยู่น้ำแขนเสือมันได้ดูนะสิมาแทะสิมาแทะสิมาแทะแขนเสือ <laughs> อะไรมีตังเห็นอะไรมีตังเห็นอะไรมีตังเห็นแม่ใส่เสื้อสวยแล้วสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสื้อนี่มันสวยนะเนี่ยนะมีตังรู้ไหมเออก็เสื้อสวยเนี่ยหนูเคยเห็นหรือเปล่าเนี่ยแม่ได้เสื้อสวยแล้วมีตังก็จะไปกัดกัดไม่ได้ลูกกัดไม่ได้เดี๋ยวมันจะขาด <laughs> จะกัดขนเสือแม่ไม่กัดนะลูกไม่กัดโอ้ โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้องปวดบางทีเรามากัดมากัดเสือแม่มากัดมันเห็นขนอันฝุ่งฟิ่งเนี่ยบ่ได้มีตังเนี่ยไม่กัดลูกไม่กัดมันจะขาดของแม่เนี่ยเออมันจะขาดของแม่เนี่ยเห็นเสื้อสวยไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ความน่ารักพี่น้องความน่ารักความน่ารักของลูกสาวนี่พี่ลูกตาลนอนอยู่นู่นพี่ลูกตาลเอ้ยนอนแล้วเหรอลูกเออนอนแล้วเหรออืมหนูนอนแล้วเหรอลูกพี่ลูกตาลพี่ลูกตาลบ่ค่อยสนใจบ่ค่อยสนใจปานใดบ่ค่อยอัดคลิปนำแม่ดอกนะพวกนอนมักอยู่โลกส่วนตัวอ่ะพี่ลูกตาลบ่ค่อยสนใจหยังอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะเอาความน่ารักของลูกๆมาฝากพี่น้อง <laughs> บ่มีหยังค่ะอ่ะขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย